กลับมาช่วงนี้นะคะกับ Motoring Update นะคะที่บอกว่าวันนี้เรามีการเปิดตัวรถรุ่นใหม่นะคะ
ครับ
เดี๋ยวเริ่มต้นด้วยเอาใจแฟนๆ Honda ก่อนละกัน ที่บอกว่ารอกันนานเหลือเกิน มาแล้วจ้า ต้องบอกอย่างนี้มาแล้วจ้านะคะ
ก็มาตามนัดนะครับ เป็นตามความคาดหมายไว้ว่าจริงๆ
ว่าจะมาช่วงนี้แหละ
อ่าอาจจะ
ใช่ไหม
บางคนคิดว่าอาจจะปลายปี
อืม
แต่ว่าโอเคมาเร็วกว่าที่คิดนิดนึงนะครับสำหรับ
ใช
Honda Accord Hybrid อันนี้ผลิตที่เมืองไทยนะครับ
่ ค่ะ ก็งานนี้นะคะมาถึงนี้ก็คือเรียกได้ว่าคือพยายามจะเป็นการเปิดตัวแล้วก็โชว์นวัตกรรมล่าสุดนวัตกรรมใหม่ที่เห็นบอกว่ามันเป็นไฮบริดที่อาจจะมีความ perfect ที่มากกว่า
คืออย่างนี้ครับตัวไฮบริดเดิมของของ
ใช่ไหม
Honda นะครับที่ใส่มาไม่ว่าจะอยู่ใน
ค่ะ
Jazz
ค่ะ
ตัวเก่าหรือจะเป็น Civic ที่ขายอยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับ
อือฮึ
มันยังเป็นแบบ Mild Hybrid เอ่อ Mild Hybrid Hybrid แบบ light ๆอะครับ
อือฮึ
คือไม่ได้คือจะเป็นไฮบริดแบบว่า ทำงานเสริมช่วยเครื่องยนต์เสียมากกว่า นะครับคือเครื่องยนต์ยังทำงานเป็นหลักนะครับแล้วก็เอามอเตอร์ไฟฟ้ามาเสริมช่วยในการทำงาน
อ่า
แบ่งเบาภาระเครื่องยนต์ก็ประหยัดน้ำมันมากขึ้น
ค่ะ อันนั้นคืออันนั้นคือแรกๆถูกไหม
นั่นคือรุ่นเก่าที่เป็นไฮบริด
รุ่นรุ่นเก่าแต่
คือ Civic Hybrid ทุกวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะ
ค่ะแต่มาเป็นตัวนี้
แต่พอเป็น
Accord ปั๊บ โอ้โห
ใช่
เขาบอกว่ามันมาแบบเต็มรูปแบบ คือมีการพัฒนามาแล้วนะคะ พร้อมทั้งมีการปรับตัวโฉมนิดหน่อยให้มันมีสีออกฟ้า light ๆ ให้รู้สึกว่ามันเป็นไฮบริดนิดนึงใช่ไหม
อ่ะก็เหมือน Camry แหละต้องมี
อารมณ์นั้น
วิงวิงนิดนึงให้มันต่าง
เออ มันต้องมีสีให้รู้ว่า เอ้ยเธอฉันขับไฮบริดอยู่นะ อะไรอย่างงี้ใช่ไหมไม่งั้นมันก็ไม่ต่างกันถูกไหมพี่โก้นะคะ
ใช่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  ใช่ครับ
ซึ่งรอบนี้ที่มาเขาบอกว่าเป็นมาแบบ full hybrid นะคะแล้วก็คือว่ามาพร้อมกับ สอง รุ่นย่อยที่จะให้แฟนๆ Honda นะคะ ได้มาเลือกขับขี่กันนะคะ แล้วพูดถึงราคาที่มารอบนี้นะคะ เขามาพร้อมกับราคาที่แบบเปิดปึ้งมาเลย หลายคนบอกว่าฉันเตรียมไว้ตอนแรกจะพอหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
เพราะคำนวณราคาแล้วเนี่ยมันฉีกจากเขาพอสมควรเหมือนกันนะคะ
ครับ
รุ่นย่อยแรกที่เป็นไฮบริดเนี่ยนะคะ ธรรมดาเนี่ยก็คืออยู่ที่ล้านหก หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท อีกหนึ่งรุ่นที่จะเป็นไฮบริดเทคเนี่ยนะคะ
ครับ
คือ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
ครับ
ถามว่าไฮบริดกับไฮบริดเทคต่างกันยังไง
เอ่อถ้าเป็นตัว Tech เนี่ยมันจะใส่อุปกรณ์เด่นๆ ชัดๆเลยนะ คือไฮบริดเหมือนกันเครื่องยนต์ สอง ลิตร
ค่ะ
เหมือนกันนะครับประสานการทำงานกับมอเตอร์ไฟฟ้าเหมือนกัน แต่พอเป็นไอตัวท็อปไฮบริด
อือฮึ
Tech เนี่ย
ค่ะ
มันจะมีระบบความปลอดภัย
อืม
เสริมเข้ามา
ค่ะ
อย่างพวกเรดาร์ ป้องกันการชนแบบแบบขับในเมืองเรื่อยๆ
ค่ะอ่า
อย่างเงี้ยเบรกให้อัตโนมัติ
ข้างหน้าข้างๆ อ๋อ support ตรงนี้ให้
อ่ามีมีเรื่องของเอ่อ blind spot system นะครับ
ค่ะ
เรื่องของหน้าจอด้านหน้าเนี่ยจะสะท้อนมุมมองของกระจกด้านข้าง
ค่ะ
ด้านซ้าย
อืม อ
คือใส่มาเต็มอ่ะตัว Tech อ่ะเหมือนเหมือนตัว
ืม
Accord ตัว Tech ตัวท็อปนั่นแหละ
รวมมิตรแหละว่างั้นเถอะเพราะว่าที่พี่โก้เคยไปคราวก่อนที่บอกว่ามันมีกระจกทางด้านที่เป็นกระจกมองข้างเนี่ยมันจะเป็นแผงคำสั่งเข้ามาทางด้านหน้าจอด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามองจากแค่หน้าจอข้างในเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่ามี
ครับ ใช่ ใช่ ไม่ต้องไปมองกระจกข้าง
มีรถไหมอะไรไหมใช่ไหมซึ่งตัวนี้เขามาแบบว่ามาเต็มแหละพูดง่ายๆก็ก็ก็สมราคาไหมเขาก็มาเต็มนะเขาก็แตะแตะเกือบเกือบสอง
อ่า ครับ รู้สึกจะบวกจาก บวกจากตัวท็อปขึ้นมาจากตัวเครื่องยนต์
ประมาณสัก
สองจุดสี่ ตัวท็อปรู้สึกจะเพิ่งมา
สองแสนปะ
แสนกว่าบาท
ราวๆนั้นเกือบๆนะคะ
นะครับครับ
เพราะนั้นก็จะได้เรียกว่าคือได้ความปลอดภัยอย่างเต็มรูปแบบนั่นเองนะคะ ส่วนระบบไฮบริดแบบนี้เขาบอกว่ามันมีการปรับโหมดเนี่ยนะคะ ได้ถึง สาม โหมดด้วยกัน
กับ
ก็มีตั้งแต่ที่เป็นโหมดมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นแบบ อี วี Drive Mode อันนี้ก็คือเป็นลักษณะขับเคลื่อนด้วยพลังไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ที่เราแบบเก็บเข้าไป
ใช่ก็ขับด้วยไฟฟ้าอย่างเดียว
นะถ้าเป็นโหมดอี วี ก็คือใช้ไฟฟ้าอย่างเดียวเลยนะคะ
แต่วิ่งได้สั้นๆแหละครับ ไม่กี่กิโลเมตร
ใช่นะคะ
แล้วก็บนความเร็วจำกัด
ค่ะ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นระบบไฮบริดแบบเป็นแบบ Drive Mode อันนี้ก็คือใช้พลังไฟฟ้าบวกที่เกิดจากเครื่องยนต์
ครับ
นะคะ อีกอันนึงก็คือเป็นแบบใช้น้ำมันปกตินั่นแหละที่เป็น Engine Drive Mode
คือมันเป็นการประสานการทำงานน้องออยในระหว่างการขับขี่
ระหว่างไฟฟ้ากับตัวที่เป็นพลังงานน้ำมัน
ใช่ คือเขาก็จะคิดคำนวณเองว่ามอเตอร์ไฟฟ้าจะมาช่วยตอนไหน มอเตอร์ไฟฟ้าจะส่งกำลัง
ค่ะ
หรือว่าเก็บ
อืม
regenerate กลับมาเข้ามาในแบตเตอรี่นะครับ ก็จะอัจฉริยะมากกว่าระบบไฮบริดแบบเอ่อ
ค่ะ
assist ที่ Honda ใช้อยู่ใน Civic แล้วก็ Jazz รุ่นเก่า
อืม เพราะฉะนั้นก็คืออาจจะทำให้คนที่ใช้รุ่นนี้รู้สึกว่าเออประหยัดได้มากขึ้น
ครับ ครับ
นะคะ แล้วแคมเปญที่เขามาชอบนะ ก็คือว่าถ้าใครที่จอง
ยังไงครับ
Honda นะคะ ภายในสิ้นปีนี้
ครับ
นะคะ เขาจะมีแคมเปญให้ก็คือว่ามีการรับประกันแบตเตอรี่ให้คุณนานถึง สิบ ปีด้วยกัน รวมถึงนะคะการใช้งานเนี่ยนะคะ ถึงระยะทางแล้วแต่ว่าเขาจะวางว่าทั้งหมดเนี่ยกี่กิโลเมตรด้วยกัน เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครจะไปจองเขาเนี่ยนะคะ ภายในสิ้นปีนี้ก็คืออาจจะได้แพ็กเกจที่แถมไป
เอาจริงไหม
เอาจริงไหมคือ
คือ จองเลยไปจากปีนี้ก็ได้
ก็ให้ใช่ไหม
คือเหมือนกับเอามาชูมาเพื่อให้คนตัดสินใจได้เร็วขึ้น
อืม
เรื่องของการรับประกันระบบไฮบริดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของการรับประกันแบตเตอรี่ คือเขาบอกแบตเตอรี่เนี่ย มันก็ lifetime เท่ากับอายุรถ
ใช่
นะ
หลายๆคนก็ทราบมาอย่างนี้ไงว่าเราใช้รถกี่ปีเนี่ยแบตเตอรี่มันก็ใช้ไปประมาณนั้น แต่ว่าหลายคนกลัวว่าราคาของแบตที่ออกมาเนี่ย บางคนบอกหุยแบตไฮบริดก้อนเป็นแสนๆ มันก็จะคุ้มหรือเปล่า
คุณพิทักษ์พฤทธิสาริกรเนี่ยก็บอกว่าถ้ามันต้องเปลี่ยนจริงๆ คือใครซื้อไปเนี่ยถ้ามันมี
อืม
error
ค่ะ
นะครับ อยู่ในระหว่างกี่ปีสิบปีเนี่ยนะเขาก็เปลี่ยนให้ฟรีไง
การใช้งานก็คือรับประกันสิบปีเนี่ยเปลี่ยนให้ฟรีนะคะ
อ่า
ส่วนเรื่องของการประกันระบบไฮบริดเนี่ยคือให้เลย ห้า ปีไม่จำกัดระยะทาง
ครับ แต่ถ้าสมมุติมันต้องเปลี่ยนจริงๆด้วยอะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่นอกเงื่อนไขการรับประกัน
อืม
หรือหรือใช้ไปแล้วเอาอีกสิบปีข้างหน้ามันต้องเปลี่ยนอะไรเงี้ยเขาบอกว่าลูกประมาณ แปดหมื่น บาท
ใช่ เขาบอกว่าราคาไม่ขนาดเหยียบแสนของเขาเนี่ยอยู่แค่แบบ
ไม่ถึง
แปดหมื่น กว่าบาทเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยชัวร์ในการใช้งาน
แล้วถ้ามันไปต้องเปลี่ยนเมื่อสิบปีข้างหน้านะพี่ว่าราคามันถูกลงกว่านี้อีกนะ
ใช่ไหม
ครับ
มันมีเงื่อนไขไหมเหมือนที่เขาบอกก่อนว่ามันมีแบบการออกให้ครึ่งนึงเราออกแค่ครึ่งเดียวอะไรอย่างเงี้ยเป็นการช่วยทำให้คนที่ใช้ไฮบริดเนี่ย
ก็ต้องไปดูว่าว่าเงื่อนไขอะไร
อืมใช่ไหม
นะครับจากการเปลี่ยน
ก็น่าสนใจเหมือนกันนะคะ ซึ่งการคาดการณ์ของ Honda เขานะคะเขาก็ตั้งเป้าหมายเหมือนกันนะคะว่า จะสามารถแบ่งเอาฐานกลุ่มลูกค้าที่อาจจะชื่นชอบฝั่งตรงข้ามอีกค่ายหนึ่งในตระกูลไฮบริดเช่นเดียวกันเนี่ยนะคะ
ครับ
ได้มาส่วนหนึ่งแหละก็คือประมาณสัก เอ่อ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าได้มาก็โอเคอยู่นะคะ
คือเขาเขากะว่าเขาจะเป็นเจ้าตลาด
ใช่
ทั้งทั้งไฮบริดแล้วก็ไม่ไฮบริดคือชนะแคมรี่อะว่าง่ายๆอ่า
อยากจะแซงเขาว่างั้นเถอะใช่ไหมคะ แต่สำหรับการตั้งเป้าในปีนี้ก็ลดลงมาพอสมควรนะ
ครับ
คือเดิมเนี่ย Honda เองอาจจะคาดการณ์ไว้ว่าอาจจะขายได้สักประมาณแสนหก
อันนี้รวมทุกรุ่นนะฮะ
หมื่นคัน ทั้งหมดทุกรุ่น
ครับ
ที่เป็นตระกูล Honda ทั้งหมดเลยนะคะ แต่พอถึงปีนี้เห็นแล้วว่าอาจจะแบบตลาดซบเซาไปบ้างจากสถานการณ์บ้านเมืองอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ทำให้มีการวางเป้าเนี่ยลดลงมาอีกสักหน่อยหนึ่งเหลือประมาณสักแค่แสนสามหมื่นห้าพันคัน ถ้าได้ก็ถือว่าโอเค
ครับ
เหลือสักแค่นี้นะคะ ส่วนอัตราส่วนระหว่างถามว่าเอาไฮบริดกับเครื่องยนต์ธรรมดาเนี่ยจะให้คนเนี่ยนิยมแบบไหนมากมากกว่ากัน เขาก็นิยมประมาณแค่วางไว้แค่สัก หกสิบ ต่อ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็นสักไฮบริด สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
ธรรมดาสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เผื่อไว้หน่อยละกัน
ธรรมดานี่ก็คือเครื่องยนต์เบนซินนะนะสองลิตรกั่บ
ใช
สองจุดสี่ ลิตรก็ยังเป็นตัวขายหลักของ Accord อยู่
ใช่แล้วนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็คือว่าถือว่าเป็นการคาดการณ์หรือเป็นการตั้งเป้าของฝั่ง Honda เขากันละกันนะคะ
ครับ
งั้นขออนุญาตข้ามค่ายมาที่ Nissan บ้างละกัน
ครับ
นะคะสำหรับ Nissan เอ่อ เอ็น พี สามร้อย navara ที่
นี่จะบอกว่าจะบอกว่าถ้าสมมติข้ามค่ายเมื่อก่อนบอกจาก Accord นะ
ไม่เป็นอะไร
ข้ามค่ายมาปิกอัพนะ
อ่ะ
มันเหมือนจะคนละระดับนะแต่ทานโทษครับเดี๋ยวนี้ปิกอัพนี่สุดหรู
คนละเรื่อง โอ้โห เห็นราคาแล้วสะดุ้งเลยอ่ะ
นะฮะ ยังไม่เท่าไหร่ราคาก็ยังไม่เท่าไหร่ยังไม่ตัวท็อปยังไม่แตะล้าน
เลย ยังไม่แตะล้าน
บางค่ายทะลุล้านไปแล้ว
ใช
นะแต่จะหมายถึงว่าแบบแหมตัวรถเนี่ยหรูหรามากทั้งภายนอกภายในคือมันไม่ใช่กระบะ
่ คือ มันไม่ใช่แบบเดิมๆแล้ว
กระจอกงอกง่อยอีกต่อไปแล้วครับ
มันจะกลายเป็นไอ้นี่แล้ว Transformer แล้ว
นั่นน่ะสิ
ดูหน้าตารูปทรงซะก่อนนะคะนี่ คือใครจะที่จำได้คราวก่อน เรามีข่าวของการเปิดตัว Nissan Navara ตัวนี้มาให้ดูกันแล้ว ถูกไหมคะว่าเป็นการเปิดตัวระดับระดับโลก
ก็เป็นงานของเหมือนงานเมืองนอกเขาอะแต่ดันมาใช้ไทย
ถูกไหม คือเป็นงานเปิดตัว ใช่ แต่มาจัดที่เมืองไทย
อ่า
นะคะ
แต่คราวนี้เนี่ยก็คือพาไปที่โรงงานเมื่อสามกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ใช่ ค่ะ
เอ่อปิกอัพ Nissan นะครับ เอ็น พี สามร้อย Navara ต่อไปนี้จะมีชื่อ เอ็น พี สามร้อย Navara ติดมาด้วยนะครับให้รู้ว่าเป็นโมเดลใหม่ของปิกอัพ
อืม
Navara นะครับ
ค่ะ
วันที่สามกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยก็ Nissan นะครับทำการเปิดโรงงานใหม่ที่บางนากมยี่สิบสอง
ค่ะ
นะครับก็อยู่ใกล้ๆกันแถวนั้นเป็นอาณาจักรนิสสันนะครับกมยี่สิบเอ็ด
อยู่ข้างๆที่เดิม
กมยี่สิบสอง
อืม
นะครับกมยี่สิบสองนี่ก็โรงงานใหม่ทันสมัยผลิตปิกอัพโดยเฉพาะนะครับสำหรับ เอ็นพี
คือ
สามร้อย Navara
เรียกได้ว่าคือจะเน้นตัวนี้เป็นฐานการผลิตรถปิกอัพแหละ แล้วก็คือเน้นสำหรับโมเดลนี้เลย
ใช่
ก็คือเป็นตัว
ใช่
เอ็น พี สามร้อยเนี่ยนะคะเพื่อจะมาขยายตลาด
ครับ
คือนอกจากว่าจะผลิตแล้วเพื่อจะขายในเมืองไทยแล้วนะคะ ยังจะส่งออกไปขายอื่นๆอีกนะคะ จะหลายประเทศ สี่สิบห้า ประเทศทั่วโลกด้วยกันนะคะ ซึ่งเขาก็บอกเลยนะคะว่าคือทุ่มทุนน่ะมโหฬารมาก สามพันเจ็ดร้อย ล้านบาทบนพื้นที่นะคะ ห้าหมื่นแปดพัน ตารางเมตร
ครับ
เรียกได้ว่าคือเกิดการจ้างงานที่มากขึ้นอีกประมาณ สองพัน อัตรา รวมถึงฐานการผลิตที่มากขึ้นนะคะ แล้วก็พร้อมในการจะดำเนินการผลิตในตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนี้เป็นต้นไป กำลังการผลิตในการผลิตเริ่มต้นนะคะ
ครับ
อยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน คันด้วยกัน แล้วสามารถจะผลิตได้อย่างต่อเนื่องสูงถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น คันต่อปีด้วย
ครับ
ถือว่าอลังการงานสร้างจริง
ก็วันนั้นก็เป็นรายละเอียดของทางโรงงานด้วยนะครับ มีผู้หลักผู้ใหญ่เข้าไปร่วมพิธีเปิดโรงงาน
ค่ะ
แต่ว่าไฮไลท์สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการเปิดเผยราคา
อือฮึ ใช
แล้วก็รุ่นย่อยต่างๆ
่
แล้วแล้วก็ออปชันในการทำตลาดนะครับ
ค่ะ
ของ Nissan เอ็น พี สามร้อย navara สรุปอย่างนี้นะครับว่า
อือฮึ
มี สองตัวถังนะครับ King Cab ก็คือตอนครึ่งนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นประตูตู้กับข้าวนะครับเปิดได้
ห้า แบบ double cab
แล้วก็ Double Cab สิบ
ใช
รุ่น King Cab แปด
่
รุ่น Double Cab สิบ รุ่น
เยอะเหมือนกันนะพี่โก้นะ
นะครับ ก็ตัว King Cab นะครับ ขับเคลื่อนสองล้อเนี่ย
ค่ะ
เริ่มต้น ห้าแสน
เจ็ดหมื่นห้าพันบาท
เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ
อันนี้คือไล่เป็นราคาเริ่มต้นไป
ครับ
จนกระทั่งไปถึงใน สิบ รุ่นเมื่อสักครู่ที่โก้บอกไปนะคะ ไปแตะที่ประมาณ แปดแสนสี่หมื่น นะคะ ส่วนอีกหนึ่งรุ่นก็คือรุ่น Double Cab
ครับ
เริ่มต้นที่ หกแสนห้าหมื่นหกพัน บาท
ครับ
แล้วก็ไล่ขึ้นไปเลย ไปหาตัวท็อปที่ เก้าแสนเก้าหมื่น
ครับ
โอ้โห เกือบเกือบล้านอะกระบะตกใจมากเลย
ก็ยังโอเค ก็ยังโอเค
โอเคไหม
ยังโอเค ถ้าเทียบกับออปชันเด่นๆที่เขาให้มานะครับน้องออย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์
เทอร์โบ
ตัว สองจุดห้า ตัวนี้ครับ
อ่า
ถ้าว่ากันตามตรงก็เป็นบล็อกบล็อกเก่าแหละครับ แต่ปรับปรุงประสิทธิผลใหม่นิดหน่อยนะครับอย่างตัวท็อป
ค่ะ อืม
สองจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า
ใช่ค่ะ
นะครับ
แล้วก็มี
เกียร์เนี่ยนะครับ ไปนู่นแล้วครับ
โอ้โห
อัตโนมัติ
เจ็ด speed
เจ็ดสปีดแล้วนะครับ
คือจะ change ไปไหนกันคะ เจ็ด speed งงมากเลยนะขอบอกเลย
<laughs> ไม่ไม่อัตโนมัติไงก็ไม่ต้องทำอะไร
อ่าแล้วก็เกียร์ธรรมดา หก speed นะคะ
อ่า
แล้วก็อย่างที่บอกคือระบบความควบคุมความปลอดภัยต่างๆเนี่ยเขามาให้เต็มอยู่แล้ว ทั้งเรื่องของการทรงตัว วี ดี ซี เรื่องของเฟืองท้ายนะคะ ที่เป็นแบบ limited slip เขาก็จัดมาให้เต็มที่
ครับ ครับ
เรียกได้ว่าคือควบคุมทั้งความเร็วทั้งความลาดชันต่างๆเนี่ยนะคะ ทุกอย่างปลอดภัยแน่ๆสำหรับการขับขี่กระบะแบบนี้
ครับ ครับ
นะเขาก็มาให้แบบเต็มๆ เพราะนั้นเนี่ยใครที่เป็นเป็นแฟน Nissan Navara หรือว่าชื่นชอบในภาพลักษณ์ที่แบบมาแบบอลังการกว่าเดิมเนี่ยก็ลองดู
มีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังด้วยนะ
ที่เล่าให้ฟัง
ลืมบอกไป ครั้งแรก
Amazing
Amazing มาก
ราคามันแพงเพราะตรงนี้หรือเปล่า ไม่รู้ว่ากันไป
ก็ช่วยให้ห้องโดยสารเร็วเย็นขึ้น
ใช่
เร็วเย็นขึ้น
คือปกติแล้ว
เร็ว
<laughs> มันก็เย็นอยู่แล้วแต่คนนั่งหลังรู้สึกว่า
เย็นเออ เย็นเร็วขึ้นขอโทษ
เย็นเร็วขึ้น เออ ใช่
งง
งง ก็อ่านนะคะ ลองลองดู ใครอยากไปนั่งข้างหลังลองไปดูว่าเร็วขึ้นจริงเปล่า
ครับ ครับ
นะคะอ่ะมาดูอีกหนึ่งงานนะคะ ที่บอกว่าเป็นการเก็บตกนะคะสำหรับงาน fast auto show ที่เหมือนเป็นมหกรรมสำหรับการนำเอารถเนี่ยนะคะมาทำแคมเปญแล้วก็โปรโมชั่นต่างๆเนี่ยขายในราคาพิเศษ
ครับ
มีตั้งแต่รถมือสองนะคะ แล้วก็รถใหม่มือหนึ่งนะคะ งานนี้คือเขาบอกว่าได้รวมเอาทัพรถชั้นนำเนี่ยกว่า สิบห้า รายเนี่ยมาจัดโชว์กันในงานนี้เลยทีเดียว ไล่มาตั้งแต่ซีตรองนะคะเดว่าฟอร์ดฮอนด้าฮุนไดอิซูซุมาสด้า Mitsubishi Nissan Skoda Suzuki Toyota Kia ตงฟง แล้วก็ Subaru
อืม
ทุกทุกๆแนวเลยนะ ไล่กันไปนี่คือมากันครบเลยนะคะ แล้วก็รวมไปถึงสำหรับบางค่ายหลักๆเนี่ยอย่างเช่น Mazda เนี่ยก็มีแคมเปญเอา Mazda สาม ตัวใหม่มามา launch ในงานเพื่อจัดแคมเปญต่างๆ ให้กับคนที่ชื่นชอบ Mazda นะคะ แล้วก็จะมี Nissan ก็เนี่ยค่ะ เน้นเอา Navara มาโชว์ เหมือนที่เมื่อกี้เราเห็นไปแล้ว เขาก็ยังจะเน้นตัวที่เป็นแบบขับเคลื่อนสองล้อขับเคลื่อนสี่ล้อ four wheel drive เนี่ยมาจัดแคมเปญในงานนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ Suzuki ก็มานะคะ พกมากันหลายรุ่นทีเดียว พร้อมกับแคมเปญที่ทุกคนเนี่ยอยากเป็นเจ้าของเพราะว่าเพราะว่าราคามันน่าใช้ใช่นะคะ
ซูซูกิก็มีเซเลริโอ
แล้วก็มิตซูบิชิค่ะ ก็จัดมาเลยดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์พร้อมประกันภัยชั้นหนึ่งเรียกได้ว่าคือคนที่ไปก็หวังแคมเปญโปรโมชั่นแหละ
ครับ
นะคะที่อยากจะได้มาในงานนี้ ซึ่งนอกจากว่าจะมีรถสำหรับมือหนึ่งแล้วนะคะ รถมือสองเนี่ยก็จะได้ค่ายดังๆหลายๆค่ายเนี่ยเขาก็มาจอยกันนะ เพราะอย่างเต็นท์รถมือสองบางอย่างบางเต็นท์เนี่ยเช่นโตออโต้คาร์เนี่ยทุกคนรู้จัก
ครับ
รถเยอะนะคะ แล้วก็วิสารออโต้คาร์นะคะ โยรัชดาก้องเจริญยนต์เบสเซอร์วิสคือค่ายมือสองที่มาเนี่ยเขามาพร้อมกับการรับประกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใน ห้ากรณีด้วยนะพี่โก้
ครับ
อย่างเช่นบางคนบอกว่าถ้ารถเคยชนหนัก เคยตัดต่อ เคยไฟไหม้มา เคยเจอปัญหาน้ำท่วมมา หรือปัญหาเรื่องเอ่อเครื่องยนต์ต่างๆ พวกนี้นะคะ เขารับประกันในการเคลมให้ภายใน สิบห้า วัน
คือจะบอกว่าไม่มีแน่นอนอ่ะ
อืม
อืมถ้ามีเนี่ยมาเปลี่ยนมาเอาตังค์คืนไปเลยถ้าเจอ
ใช่ใช
อื่ม
นะคะ ก็เรียกได้ว่าคือเอาล่ะทุกคนที่ไปเนี่ยเขาก็ตั้งเป้ากันไว้ เพราะนั้นมันปิดฉากลงแล้ว พร้อมทั้งยอดขายที่
ฮะ
จัดมา ถือว่าเป็น feedback ที่ดีไหมพี่โก้ ขายได้ยอดจองรถใหม่เนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อย คัน รถมือสอง แปดร้อย คัน
ก็ถ้าเป็นตัวเลขจริงๆนะ
อืม
ก็ถือว่าโอเคมาก
อืมในในงานเพียงแค่ไม่กี่วันเนี่ยนะแต่ว่ามียอดเงินสะพัดได้ขนาดนี้ก็นี่ก็ถือว่าโอเคแล้ว
ๆใช่ ครับ
ใช่ไหมคะ
ถ้าได้เท่านี้ตามที่แจ้งจริงๆนะ
อืม
ถือว่าโอเคมากๆในช่วงตลาดเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็
ถือว่า success กลางปี
แล้วก็งานโชว์รถงานขายรถมีกันแทบทุกเดือน
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็คือว่าถือว่างานนี้ก็โอเคแหละใช้ได้ผ่านได้มาสักขนาดนี้
ครับ
เดี๋ยวมันคงไปติ่งท้ายทีเป็นช่วงงานรถยนต์ปลายปีนั่นแหละ
ครับ
ใช่ไหมคะ
นี่คือช่วงงานงานมหกรรมรถยนต์เนี่ยจริงๆที่จะมีช่วงกลางปีเนี่ยนะครับ
อือหือ
เขาก็
ห้าวันสะพัดไปนี่อือหือ
ครับ สองพันหนึ่งร้อยล้าน
หนึ่งร้อยล้านบาท
นะครับคือแจ้งนิดนึงว่าอย่างใครยังงงๆอยู่นะครับสำหรับงานโชว์รถกลางปีเนี่ยมีสองงานที่ยกเลิกไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็คือออโต้ซาลอน
ค่ะ
ของเอ่อของทางบ้านอินสปายนะครับในเครือสยามกีฬานั่นก็ยกเลิกไปก่อนนะครับเพราะว่า
อ่ะ ยกเลิกไป
รถเขาเนี่ยเป็นรถมาจากญี่ปุ่น
ใช่ใช่
ชิปเชฟมาเรื่องการรับประกันในช่วงของเอ่อช่วงของการรัฐประหารพวกนี้เขาประกันเขาไม่รับประกันเขาก็เลยต้องยกเลิกไปก่อนนะครับรวมถึงงานบางกอก
เขาก็เลยไม่เอามาแล้วอืม
Import Car แล้วก็ Used Car ของกลางปีนะครับจตุรนต์โกมลวิทย์ที่จะจัดเดือนกรกฎาคมเนี่ย
ค่ะ ก็เลิกไปก่อนอื
ก็ยกเลิกไปเหมือนกัน ครับ
นะคะ เราก็เลยมีเก็บตกงานที่เลื่อนมาจากต้นปี มาฝากกันในวันนี้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมก็จะเป็นงาน บี เอ็ม เอฟ นะคะ ก็ง่ายๆสั้นๆ คือเป็น Bangkok Motorbike Festival นั่นเอง ก็คือเป็นสำหรับมหกรรมของบรรดาพวกรถมอเตอร์ไบค์
ครับ
เป็นมอเตอร์ไซค์แต่ว่าก็คงจะเป็นมอเตอร์ไซค์รุ่นที่แบบเป็นรุ่นใหญ่หน่อยใช่ไหม
ก็จุดประสงค์แรกเนี่ยก็เป็นบิ๊กไบค์แหละนะครับที่จัดมาในช่วงปีแรกๆเนี่ยก็เป็นบิ๊กไบค์อย่างที่คุณน้องออยเรียนนะครับก็เลื่อนมาจากต้นปีจากสถานการณ์บ้านเมือง
เป็นพวกมอเตอร์ไบค์อืม ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ คือจริงๆเขากะว่าอยากจะเป็นการจัดแบบปีละครั้งเออปีละสองครั้งต้นปีกับปลายปีนะคะ
ครับ
แต่งานนี้พอขยับมาเป็นช่วงกลางปีเขาก็เลยมาคอนเซปต์แบบ mid year meeting ไปนะคะ เรียกได้ว่าคือก็เป็นการร่วมมือหรือว่าเป็นการร่วมตอบรับระหว่าง สิบสอง แบรนด์ดังของมอเตอร์ไซค์เหล่านี้นะคะ ที่มาร่วมกันอย่างเช่นพวกค่ายดังๆ เช่น Honda Big Wing Indian Kawasaki เนี่ยนะคะ แล้วก็พวก เค ที เอ็ม Lifan แอล เอ็ม แอล นะคะ Ryuga Stallion Suzuki Yamaha Victory
ครับ
แล้วก็ Zero Engineer นี่ก็คือเราอาจจะคุ้นสำหรับเป็นบางรุ่นนะ เป็นเป็นบางยี่ห้อบาง
คือปีนี้อาจจะเงียบไปนิดนึงครับน้องออยเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยค่ายดัง
บางบ้าน อืม ค่ะ
ของฝรั่งเนี่ยอย่างฮาร์เลย์ก็ไม่มาออกดูคาติก็ไม่มาออก
ค่ะ
ไทรอัมก็ไม่มานะครับคือพวกนี้ก็พวกที่เคยมา
ไม่มา ก็ไม่มา
นะพวกที่เคยมาในปีก่อนๆหรือว่าร่วมร่วมออกในปีแรกๆแต่พอมาปีนี้ก็ไม่ได้ออกครับรวมถึงบรรยากาศต่างๆพี่ว่าจากที่ไปเดินมาหรือสอบถามคุณเจย้ำอีกครั้งเขาก็บอกเงียบเงียบไปหน่อย
ใช่ อืม ค่ะ อืม แสดงว่าภาพรวมของงานมันใกล้กันหรือเปล่า มันมันจัดในช่วงที่แบบว่า มันมีงานนู้นงานนี้มาชนชนกันเลยทำให้แบบ อย่างอันนี้เขาจัดไปเมื่อ สองถึงหก กรกฎาคมที่ผ่านมา
ครับ
มันก็เลยมองว่าอาจจะเงียบไปสักนิดนึงอะนะคะ แต่ว่าอย่างที่เราเก็บตกมาให้ดูเนี่ย นอกจากว่าจะมีการทำแคมเปญอย่างของบางค่ายเนี่ยเขามาขายในงานแล้วเนี่ย เขาก็ยังจะเอารถที่แบบเท่ๆบางคันเนี่ยมาโชว์
เนี่ยสวยๆทั้งนั้นแหละ
อ่าที่แบบราคา อื้อหือ ไม่อยากเชื่อมอไซค์จะแตะไปถึงขนาดแบบล้านกว่าได้นะคะ มันก็มีบรรดาพวกเนี่ยค่ะ Yamaha เอส อาร์ สี่ร้อยเนี่ยนะคะ แล้วก็ เค ที เอ็ม หนึ่งสองเก้าศูนย์ Super เนี่ยนะคะ ราคา หนึ่งจุดสาม ล้านเงี้ย
อืม
เออไม่เคยเจอนะ แล้วก็ เอ็ม วี Agusta เอฟ สี่ อาร์ อาร์ หนึ่งจุดแปด ล้านเก้าเก้าอย่างเงี้ย คิดดูสิ แล้วก็ Indian Chef Train นะคะ หนึ่งจุดหกเก้าห้า ล้าน
ครับ
เก๋นะ มอเตอร์ไซค์ราคาเป็นล้านนี่เก๋มากพูดเลย
คือถ้าคนคนชอบอ่ะ
ค่ะ
สาวกพันธุ์แท้ยังไงเขาก็ไปไง
อืม
ใช่ไหมยังไงเขาก็ชื่นชอบเขาก็ติดตามเขาก็ไปอยู่แล้ว
ใช่
แต่ถ้าเป็นเรื่องของการโปรโมทระดับแมสเนี่ย
ค่ะ
นะครับก็ก็รวมถึงบรรยากาศในงานเนี่ยอาจจะเงียบไปนิดนึง
มันก็จะดูหงอยหงอยไปหน่อยนะคะ
ครับ
อ่ะ ก็เก็บตกมาฝากกันทั้งหมดนะคะ ในช่วงนี้กับ Motoring Update นะคะ เดี๋ยวพักสักครู่นะคะ ช่วงหน้าเรามี Test Ride นะคะ กับคุณเจ เดี๋ยวตามมาดูกันว่าคืออะไรสักครู่เดียวค่ะ